สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางด้วยจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยจ้า ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามจ้า ขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์เนาะจ้า อ่าคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาวันจันทร์วันที่สิบหกเดือนสิบจ้าสองพันห้าร้อยหกสิบหกมาพบกับแนวทางของแอดจอยจ้า วันที่สิบหกวันจันทร์มื้อนี้หลายแนวทางจ้าสนใจแนวทางใดสามารถรับชมย้อนหลังได้เลยเนาะจ้าเพราะว่าโอ้โหมื้อนี้แอดจอยลงให้หลายแนวทางเนาะจ้าสำหรับหุ้นห้างเซ้งหุ้นนี่เคอีลงให้ตั้งแต่เมื่อคืนย้อนหลังได้เลยเนาะจ้าสำหรับรัฐบาลไทยแอดจอยลงให้สองสูตรสูตรแรกคือจับสองตัวบนล่างแล้วก็สามตัวก็สามารถรับชมย้อนหลังได้เลยเนาะจ้าฮานอยเพิ่มเข้าไปอีกสองสูตรค่ะพี่น้องจ้าโอ้โหหัวจะปวด แนวทางหลายค่ะ อ่าสำหรับผลฮานอยของวันที่สิบสามวันศุกร์ที่ผ่านมาจ้ะสำหรับผลสรุปจ้า เด่นอยู่ที่สี่กับหกวิ่งลูดจ้า ผลออกสองห้า หกศูนย์สองหก สำหรับล่างชุดหกตัวออกสองห้าอันนี้คือล่างชุดหกตัวเราจะสำหรับเลขล่างลาวพัฒนามีสองแบบจ้ะแบบแรกคือชุดหกตัวเนาะจ้ะหกตัวเนาะหกตัวหน้าจ้ะแล้วสูตรที่สองคือ ฝั่งไทยเฮาเนาะจ้ะ ล่างชุดสี่ตัวนั่นเองจ้ะอ่าสำหรับล่างชุดหกตัวสองห้าแอดจอยบ่มีเนาะจะพลาดไปล่างชุดสี่ตัวของเฮาจะออกหกศูนย์จับคู่เข้ากันไปตรงๆ หกศูนย์ล่างชุดสี่ตัวเด้อจ้าโอ้โหสุดปังมาตรงๆบ่ต้องกลับจะเด่นหกวิ่งรูดหกมาจ้า บนศูนย์สองหกโอ้โหจับคู่ถึงหกหนึ่งมาสองหกเนาะจ้ะสุดกันกับสามหกเนาะมาสองหกอือหือสุดปังเด่นหกวิ่งรูดหกมาจ้าสุดสามตัวพลาดไปจ้าอ่าสำหรับ บน หกอ่าศูนย์สองหกแอดจอยจับให้สี่หกศูนย์เนาะจ้าอือหือ น่าสิจับสองเนาะ อ่ายินดีกับ เอฟ ซี ที่ตามจ้าสำหรับลาวพัฒนายินดีกับคนที่ตามจ้าวันที่สิบสามวันที่สิบสามวันที่สิบสามนะจ้าสำหรับแนวทางลาวพัฒนาของเฮา ปังทางจอทางหลุดมากันเด้งๆจ้า อ่าเข้าตัวใดแบบใดสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยได้เลยเนาะจ้าโอ้โหมือนี่ถือว่าสุดๆเลยเนาะสำหรับลาวพัฒนาวันที่สิบสาม ตามต่อรุ่นต่อกับลาวพัฒนาของวันจันทร์วันที่สิบหกจ้ามือนี้แนวทางสีมาให้ตามสูตรหรือบ่รอรุ่นไปด้วยกันจ้าถ้ามักถ้าชอบคอยตามบ่มักบ่ชอบอันนี้คือสามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้าบ่มีการบังคับกันแต่อย่างใดจ้า สำหรับลาวพัฒนามื้อนี้ให้เด่นอยู่ที่ศูนย์กับแปดวิ่งลูดจ้า อ่าสายวิ่งสายลูดลองพิจารณาเบิ่งจ้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ กันจ้า สองหนึ่ง สองเจ็ด สองเก้า อ่านี่คือสุดกันจ้าสำหรับสุดสามตัวสองแปดศูนย์ แปดสองเก้า หนึ่งศูนย์สี่ แปดสองหนึ่ง นี่คือสูตรสามตัวจ้าตัวเด่นตัวเน้นจ้า โอ้โหลาวพัฒนาวันที่สิบสามมาเต็มเต็มทั้งเจาะทั้งรูดอ่ะเมื่อนี้ขอให้ปังอีกละกันเนาะจ้าสามตัวขอเน้นอยู่ที่แปดสองหนึ่ง กับ สองแปดศูนย์ สองหนึ่ง แปดสี่แปดสาม ศูนย์สี่ศูนย์สอง สำหรับแนวทางลาวพัฒนาวันที่สิบหกมื้อนี้ตามนี้เลยจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดจอยด้วยนอกจากคนละไลค์คนละแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามพ่อใจยังบอกบอกขออย่างมากมายเนาะจ้า การติดตามก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนอกจากเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้จ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า